2 โมงของ 2 โมงกลางคืนเนาะ เสียเบิ่งอาหารเฮาเนาะโอ้ผ่านๆไปก่อนวะ
ในส่งเบาซิดซอสแซซีเนาะ
ตอนนี้โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย
อันเป็นเหรียญนะบ่
มันเป็นเหรียญ
หาพี่ละ
หอย ล้างเกลือว่าเจียวไปยังไง
เดี๋ยวนี้กู
ซอยไปน้ำสิไปน้ำเนาะจอน
หาบัญชีเขาเจ้าแท้
ก็เลยเด้อ
คิมเบะนี่เด้
โอ้สิปิดสิกินเลยฮะ
อ๋อ มาจอนกับปิงเนี่ยเนาะก็ สบายดีเนาะทุกคนพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซิด204เนาะ มื้อนี้
อ้าวเสิร์ฟ
<laughs> ไอ้เขียวไป จ่ายตลาดมามื้อนี้ก็คือ
โอ้ยเป็นนะเว้ย
หนาวหนาว
ซื้อ
เป็นได้จอดพี่พ่อเลย
โอ้ยทำไมมาเปิดเพลงวะ
จ้างให้เนี่ย
คำเบะจังคำเบะ คำเบะเราเป็นเราคำเบะมา ฉันสิเราคำเบะ เฮ็ดซอยจุกินเนาะพี่น้องมื้อนี้
โอ้
เพิ่นไปซื้อปลา
ปิ้งซีก
เพิ่นไปซื้อปลามาเฮ็ดซอยจุเนาะเฮ้บ่แม่น
คือ
พี่ จันจรเป็นเชฟมื้อนี้เนาะ
กินข้าวแล้วไปที่นอนเด้อไปเด้อ
ไอ้เขียวก็เป็นผู้ช่วยเชฟเนาะ เป็นการปิ้งนั่นปิ้งนี่ไปปิ้ง
ฝ่ายเฮ็ดแจว
เฮ็ดแจ่ว บ่ายโมงกลางคืน บ่ายโมง 2 โมง อุ้ยคำเบกอะเนาะเด้ออยู่เนาะ แต่ว่าน้ำยานั้น บ่หายเนาะน้ำยาคันเป็นน้ำทิพย์มันยองเพิ่นเนี่ย
ให้เปิดไฟ
โอเค
สบายดี
สบายดีสบายดีสาม
ในส่งเบาซิดซอสแซซีเนาะ
ตอนนี้เป็นเวลาจะโมงนะคือบ่อยู่บ่เนาะ
ตอนนี้เวลา 2 โมงครึ่งแล้วเนาะมอสิ
ตอนนี้เป็นเวลา
ป้า
เต็มไผสินอนไผนอนโมงนี่
โอ้โห ทนเป็นทนเนาะ
2 โมงครึ่งเนาะ
เออ เขาบ่นอน
สบายดีซื้อยังเนาะเจ้า
สบายดีเด้อสบายดีโยดีเอา
โอเคเข้าใจนะ
สบายดีพีเค
โอเคเนาะเอา
เออพีเคเขาจักเลย
สบายดี
เอาบ่เอ้ยบ่ดีได้ตอนนี้บ่ฮู้เด้เอาซื้อยัง
ชื่อน้ำฝน
จะเนาะเพิ่นเล่นคืออะไร
น้องปูเด้อ
เฮ้ บ่แม่นป่าปู่บ่
อุ๊ย ป่าแล้ว
อ่ะ
เจ้าเว้าหานะเว้าคือสิปูบ่ได้เฒ่า
เออ เออ
เอา
เราเถาน้อยเดียวเนาะ โยวีเค
สบายดีเด้อสบายดีอยู่ DVK เนาะ
โยวีพีเคเนาะ
สบายดี FC ของบาซิ204เนาะอย่าลืมมาติดตามส่งบาโยในเด้อทุกคนเด้อ
สบายดี โอเค
PK Channel เด้อทุกคนเด้อ
โอ้ร้ายแล้วเจ้าครับไป
เนาะไล่ก็ค่อย
เอาขอบใจเด้อเอาน้ำไปซะไหนโอ้ มามึงเซฟต่อเนาะแป๊บนึงเด้อ
มันสิเข้าแล้ว
คำนี้ ฟังเยเนาะตอนนี้ คำเบกับเราอยู่เนาะ
เสียงภาพ
แล้วอายเอ้ย
ไอ้บุ้ยครับไอ้ทายาท
บุ้ยเอ้ยบุ้ย บอก
สบายด
บุ้ยแล้วมาเดินทาง
ีโอ้สบายดีเดี๋ยวน้องทุกคน
อ่า
ตอนนี้ก็กำลัง
โอ้ดีเลยเจอกันเจอกัน
จีกเนาะ
เวลคัมทูลาว
เดี๋ยวเราพากินเหล้าขาว
จีกเอาให้ นี่30 กีบหมอโอ้แมน
สาวงามงามครับแม่ที่ผู้บ่าว
พัดเนาะอีจังผาคีริวห่อขี่เนาะ
บ่ทันพอ
ตัวนี้ก็จะเป็นผาคีริวเนาะทุกคนแล้วก็ตับ
เลยอยู่
แล้วว่าอันเนี้ย
ตัวนี้ก็ยองกันด้วยเนาะทุกคน จริงๆงานคัมเบก็บ่ได้
ยอมอย่างเดียวคุณเด็ก
บ่แม่นว่าสิได้เชื่องหรอกว่ามันเป็นยังเป็นม้าหน่อยอยู่แต่ว่ามันแก่แดดเนาะ
แต่ว่ามันหาวเนาะ
แก่แดด
โอ้ yes แล้วว่าวันที่16เดือนพาโมเอ้ย
ตอนนี้ก็สินอนเลิกเนาะทุกคนเพราะว่าอัน
Welcome to ลาว
ยินดีต้อนรับเด้อเด้อ
นั้น วันเกิดบาวโยแล้วก็
เจอกันเด้อเด้อ
ไลฟ์สดดิน
พากินโซจู
ทักทาย FC ของบาวโยเนาะ เฮาก็ได้มา
ด้วยผม
ซุ่มแซวกันเด็กน้อยเนาะคนก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคน มีไอ้เขียวแล้วก็บาวจอน ซุ่มแซวเนาะมา
พริกผงก็ได้
จัดงานอยู่ที่ เพื่อนบาวิ
เสียนะ
โอ้โหเดี๋ยวเรามาได้
เดี๋ยวถ้าเบื้องต้นกินข้าวเนาะพี่น้องตอนนี้กินข้าวถือว่าเป็นกินข้าวเสาด้วยกันแล้วกัน
ไม่ยังพูดแล้ว
โอเคไป อันนี้ก็โอ้ยเนาะ
มาเด้อ
พี่น้องเอ้ย
เราทุกแก่ทุกมุก
แต่ว่าอีลำยานบ่หายเฉยๆนะ
มาเบิ่งเดียว
ย่นเลยย่น เขาเออแล้วเอื่อยเลยแล้วเอื่อยแล้วทำให้โออยู่
ย่องอย่างเดียวขึ้นเบรกก็ได้
ปลาบอ
โอ้ ยเห็นว่าก็ได้เนาะ
บุญพลาเอื่อย
โอ้
บุญพลา
จนเมื่อยนะ
อืม
จนเมื่อยเองนี่จะทำไหน
เอาจุลีนล่ะขึ้นเบรกโหดเกิน
จอนปีกเนาะทุกคน
บุญพลา
ปีกว่าอย่างเนาะซ้ำด่ากันได้
เอื่อยกึ่มก็เนาะ
โอ้ยมันติดประหนาดหัว ตอนนี้บาวิกเราก็อนามัยเรียบร้อยเองนะเนาะ
กินแค่นั้น
เพื่อเราจะบ่ให้เมียเราเฮ็ดเพราะว่าเราอีโตนเมียเรา
เพราะว่าสาวๆบ่วางเขาล้างถ้วยบ่ได้เด้
โอ้องค์เบิ่งเลย
มือเปื้อนดังไฟก็บ่ได้อีก
นี่เนาะ
อ๋อ
เราสิจับหรือว่าอะไรคือว่าแม่คอมเมนต์
ก็ว่าบาวิกเราสิล้างเองเพราะว่าเมียเราลูกสาวต้องไปส่งลูกส่งเต้าเนาะแล้วก็อีโตน
โอเคแล้วอ่ะดิ
เราอีโตนเมียเราแล้วก็
โอเค
เออก็ซื้อคนแต่
เฮ็ดเอง
แม่นเลยเนาะ
แต่เมื่อเราต้องเป็นแบบนี้ได้นะทุกคนเนาะโอ้คนหักเมียนะ
โอ้ย
ก็ไหลรางวัลเนี่ยก็แบบว่าเต็มข้อนะรางวัลคนหักเมีย
ปิด
อันเป็นเหรียญครับบ่
มันเป็นเหรียญ
หาที่ละ
หอย ล้างตู้เย็นนี่เต็มเลยไหมบอกเพียงผิดเลยล้างตู้เย็น
อืม
เพียงหัวหัวนะฮะ
แม่นเลย
ห้องโป่งเถิงเลย
เป็นผู้ปกครองเลยนะ
คือเดียว
เด้บอจอนกับปิงเลยอะไรเนาะก็
มันบ่มักแต่ว่าตอนปิ้งมันปิ้งซื่อมันกินบ่ได้
บอกบอจอนมาปิงให้ซื้อๆพี่น้อง
ผมบอกได้ครับ
กินบ่ได้นะบ่จอน
บ่อยากว่าได้ดอกเพิ่นว่าไปซื้อก็ไปซื้อให้ซื้อๆหั่นน่ะ
ยังน้ำยา
ตา
โอ้
โลกไร้เลยเนาะ
แม่น
ไปแบบบอกของบอกเก่า
แบตโทรศัพท์ดับเนาะโอ้ยลืมเบิ่ง
แล้วบ่เตรียมการหน่อยเนาะ
ลงเบิ่ง มื้อนั้นก็โทรศัพท์ไอ้บิ๊ก ไลฟ์อยู่ดีก็ปุ๊บไปบัดเดียวแล้ว
ยา
แซ่บบ่แจ่วขอเห็น
เรียกสิมาเดามัน
มันคืออัน
แจ่ว
คิวแตกย้อนมัน
คือหยัง
บ่นัวบ่ จิ้มเบิ่งฮะ
มัน
ผักบัวมันก็แหลกผักบัว
ขุ่น
มันบ่มี
มันต้องใส่น้ำอีกใส่ผักบัว
เหี้ย
ว่า
แห้งเป็น
บ่คือนะ
อันแข็งกว่าเก่าเพียว
แห้งแขน
ให้แกแล้วใส่ผักบัว
วากิกิอันนี้
เอาในเพียมันตองมาลง
นี่ว่ะ
เขาคือให้น้อยเดียวอ่ะ
อ๋อบ่จ้ะ
กินแช่นะมันก็มาจากวากิกินั่นแหละ
เบิ่งซิมแหละ ตับเนาะเบิ่งเลยข่อยสิซิม
บ้านนี้ปวด
เป็นคำเบะใหญ่ๆแล้วเนาะ
วากิกิ
2-3 โมงบ่เนาะเนาะ
แล้วเพลง
อ๋อทางนี้ก็กุ้มเด้อเนาะ
กินแช่นะ
แต่ละมึงบ่เฮ็ดอิหยังไม่ได้พากันนั่งซุ่มจอกซุ่มแซวพบกันมันก็มีแต่นั่งเป็นหมกเป็นแม่เป็นม้าเป็นไก่ผู้สร้างบริการใหญ่ๆโอ้ย
แช่นะโย ไป
โอเคบ่แจว
เออ อยากให้สมมือกัน
โอ้นี่โป๊ะแล้วแม่นบ่
แบบขนาด
มีดบาด
<laughs> ซอยบ่ ซอยสีมีดบาดจ่อย น้ำทิพย์
อ้าว
น้ำทิพย์นี่
กินมาที่สิกินให้เบิ่ง
เอ้าโอ้ดื่มไปเว้ย
เอาเด้อ
อ่า
มันทำอะไรตรงนี้เหรอครับโดนครูบอกพอดีเดินผ่านมาครับเป็นไงบ้างขายดีไหม
โอ้
ก็มีมากเสียกินแช่
แซ่บบ่เอาอยู่
อือหือ
นะ เออมาในฮะ
ฟาดหัวเนื้อก็โดดสวมมือเพิ่น
กินแช่อยู่ มันเป็นสีรถมือสองมั้ง
เหลือสวมมือ
แต่ว่าอันนั้นมันได้
มาเหลือสวมมือ
ตัวก็คือมือข่อย
แล้วอันนี้กระดุดกินแช่นะ อีก กินแช่นะแบบว่าเป็นยังเลยนะ
อ๋อ
มัน
ปลาคักเลย
มันใหญ่มาก
บ่ได้กินโดนเนาะ
กินแช่นะ
ทำไมเข้ามา
กินอะไรกัน
ผักมา
กินแช่
ซอยจุพี่น้องซอยจุเลิก
บ้านใหม่ทงผิวแม่ยังกระโดดนะ
ใช้โคก
ๆหนังนะพวก
เออตัวมือข่อยวิทย์หน่อยหนึ่ง
เนี่ย
เราหลังเรียบร้อย
เอานี่ก็ไอ้นี่เฮลวิก
เป็นยา
ได้นะของพี่จีจะมันยังแข็งกว่าเก่าก็ใส่หรอก
เออใช่กัน
มัน
เออ
นะ
แสบเลย
พอดีแล้ว
ฮะ ได้ซึ่งจนเมื่อยเนาะ ได้ซึ่งจนหอบด้วย แต่ว่าเพิ่นหันหากว่าเกิดวันนึงเนี่ยสิซึ่งเนี่ยโอ้ยขิงเอ้ย สิซึ่งนะ หาก็เกิดวันนึงเนี่ยสิซึ่งนะ
เขามากอีมันเอา
แซ่บบ่เจียวก็เฮ็ดนะ
เบบี้คู่
ขึ้นเอาคน
โอ้
หางแหง
ถือว่าผ่านเนาะ อ๋อ
ที่ไหนกี่ตัวบ่มี
ซอยไปน้ำสิมไปน้ำเนาะมันจอนเดี๋ยว
อันโซดามันบ่มี
มามีความสุขนะเต้นเนอะ
ตัวมีอะไรตัวมี
หมูเพลงกระเต็นละ
บ่มีลูก
คำเบรกกับหอมอยู่แฮบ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 
เดี๋ยวไม่ได้ที่
เมื่อย
ทอง
เนาะโอนมาได้
เป็นจะได้จ้ะวะ
ไปโพแพ้
โอนเงินบ่ล่ะ
โอ้เงินบ่ออก
เลย
จากลงอันนั้นลงไป
มัน
เดี๋ยวจังออกเลย
ไลฟ์มันก็ลงเพราะว่าแบตโทรศัพท์
หามันสี่เขาเจ้าแท้
บ่ได้เบิ่งแบต
โอ้แสบเว้ย
คือข่อยไล่หันก็เสียเลยนะการไล่กันยา
เอามาใส่หนามอยู่ว่ามันแขนได้นี่
เสียตั้งแต่เกิดไล่เลย
ใส่ก็ไอ้มันอุ่น
โอ้ยหาคนเทื่อกับบ่เบิดนะแก้วกิน
กิน
ไปแล้วมันเบิดนะครับ
เดินเจออะไรหา
ดูไปใส่กัน
แต่
4 โมง
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
พอไล่
เบิดแต่ปลาแดกบ่
เนาะ
โคตร
หักมันคือบ่นัวใส่ตืมอีกก็ได้
บอกกับอาย
อาจจะซีบ่
น้ำปลาได้ใช่น้ำปลา
เขาไปกัน
จางนะ
มันบอกแปลกแก ไปแหละ
น้ำปลาแท้กาซ่าไม่กลัวเนาะ น้ำปลาแท้
ครับ
กับปลาหมึก
แต่เขายังเห็นป่ะหนังมัน
เพราะว่าปลาหมึกเห็ดเนี่ย ที่ว่าเขาเอาปลาหมึกเป็นกาซื่อๆว่ะ
ไอ้วะ ไอ้วะลูกมันอยาก
แต่ว่าปลาแห้ง
ให้
มันก็ต้องเฮ็ดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันนัวเนี่ย
ลา
ปลาแห้งนะ
ก็เบิ่งแต่สปอย
ปลาบึกเฮ้ยปลาหมึก
ทำจากปลาหมึกแท้
ปลาหมึก
happy birthday เด้อบาโยเด้อโอ้ยมื้อนี้วันเกิดบาโยเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจบอสิทธิ์หลายๆเนาะที่
อายุฮอดจักขวบ
ปลาใส่ตำ ปลากระตักปลาหนึ่ง
มื้อเนาะว่าสิมันสิซื้อเบียร์ให้เฮา2แก๊ส
เกลือน้ำตาล
เออ
นะ
มันมีปลาหมึกสับ
ขอบใจบอสิทธิ์หลายๆเนาะขอบใจเด้อขอบใจหลายๆอีหลีได้
กล้าปลาหมึกเนาะ
ไม่
เออกามันซื่อ
บ่ว่ากันเนาะตอนนั้นเนาะ
ปลากระตัก
ครบอายุจักขวบ
เลี้ยงนี่คือปลา
22 ปีเนาะทุกคนเนาะเกิดปี 2002เนาะ
เขาไปเอา เราเด็ก
เออ
ตอนนี้2024วันที่ 1เดือน2เนาะพอดี22ปีแล้ว
โอ้
ปลา
ทุกคน
เรา2 ปีบริบูรณ์เนาะ
เขาไม่เราแปล
ถือว่าเอาเมียก็ได้ดูกันนะว่าพี่น้องเว้าเล่าๆเฮา
นี่ เอาไม่ห่างก็ได้ลูกแล้ว
เออเอาไปห่างก็ได้ดูกซองเลยนะ
เขายืนกินอย่างนี้เนาะ
โอ้ เฮาเป็นซอยจุยืนกินซะเนาะบ่แม่นลูกศิษย์ยืนกิน
ก็คือตามหลักการเลย
อืม
เมื่อยก็คือเมื่อยแห้งบ่
กับเบะกับเมื่อยเนาะเหล่าลาย
นำเดาล้างน้ำยาเลยจนเมื่อย
อืม
อย่าถึงตีนกูซะบาทหนึ่ง
โหลดสวบมือ
ดังแปะ มันสวมมือข่อยก็ทกขึ้นก่อนวิปุดในหนึ่ง
เขาเลือดออกมึง ตีกันทองแท้
มีซักยานะ
กันเดือดออกนี่สิซอยจุมาได้
ดังแปะ
ดิ้นดาบไปนะมาจุกูเอาให้พ่อเบิ้งไปเลย
ย่านจนเหี่ยวแตก
ได้ยินเสียงเขากลางเออดังแปะ
อันที่นั่นย่านจนเหี่ยวแตกแต่ว่าความอึ้งไม่ว่า
มันยาเงี้ยแตกอยู่หันมันก็ยังอื่นคือเก่า
อิ่มก่อนเลยเด้อ
อืม
คิมเบะนี่เด้
โอ้สิปิดสิกินเลยฮะ
บ่
ต้องบอกว่าเลย
บ่
เนี่ยบอก
อืมกินเดี๋ยวเด้อพี่น้องมันเนี่ย
เอาเช้าเสร็จซูชิให้มึงดิ
ทำไมเจียวน้องกินวะฮะ
เอาว่าแต่เลย
แจ่วเบิดก่อนเนาะโอ้ยแจ่วเบิดก่อนสินี่
เด้
กินแม่สูสี เจียวเบิร์ดก็ไปต่อบ่ได้แล้ว ไปกินวาซาบิใส่กับอันนี้เนาะ
ต่อ
เอ้ย มันเข้ากันอยู่บ่ล่ะ
เข้าปากอยู่ จะบ่ฮู้ว่ารสชาติ
นั่นเนาะพี่น้อง ป้องปายเฮา กินเบิดได้บัดนี้
กินอิ่มแล้ว บ่เบิดนี่
โอ้ย แตกซ้ำเนาะ โทรศัพท์ตก
เบิ่งนั่นน่ะค่ะ
โอ้ แตกบ่
มีเหล้าอ่ะ
มันแตก
เคสล้างค่ะ จอแก้วล้างค่ะ
มันบ่เป็นจอแก้ว มันเป็นอัน
จอเด็กของเรา มันสิแก้วจะเสีย
โอ้ 15 Pro Max ลง ลง
มันเป็นอันไทเท
ไทเทเนียม
ไทเท
ไทเท ทุสมิธตา เอาเนาะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็กินซอยจุ๊ซุมแซวกันเด็กน้อย
บ่ฟ้าวนะ บ่ฟ้าวปิด
มันชั่วโมงหนึ่งนะ
ถ่ายวิกอันนั้นนะ วิกวอล์ก วอล์กวิก
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี
ไม่ว่าม้าเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา เพราะลาไปก่อน